คุณพ่ออยากจะทดสอบว่าลูกชายเป็นอัจฉริยะหมากรุกหรือเปล่า ปรากฏว่าแค่เดินหมากได้ห้ากระบวนการเขาก็ชนะแล้ว แต่ถึงจะชนะเขากลับไม่รู้ตัวเลย จนกระทั่งลูกชายส่งสายตาเป็นในมาบอก หมากตาย เห็นไหมฉันปิดทางเดินของคุณไว้ตรงนี้หมดแล้ว ตรงนี้ก็ปิดทางเดินไว้หมดแล้ว เห็นไหมล่ะ ก่อนออกไปเขาอวดชัยชนะให้ภรรยาฟังอย่างภาคภูมิใจ แต่ภรรยากลับพูดว่า คุณไม่เข้าใจหรือไง เขาไม่ได้อยากชนะพ่อของเขาหรอก พ่อรู้สึกไม่ค่อยพอใจ เลยตัดสินใจจะเล่นกับลูกชายอีกครั้ง แม่คิดว่าคุณกำลังปล่อยให้ชนะ คุณรู้ไหมว่าปล่อยให้ชนะ หมายความว่าอย่างไร ไม่รู้ ชนะพ่อไม่เป็นไรหรอก ท่านจะไม่โกรธ ตาต่อไปนี้พ่อระมัดระวังทุกกระบวนท่ามากขึ้น แต่ท่านคิดช้าเหลือเกิน จนลูกชายกับลูกสาวเล่นของเล่นกันอยู่ข้างๆ ท่านยังคงคิดอยู่ว่าจะเดินม้าหรือเดินเบี้ยดี แต่พอท่านคิดออกเสียที ลูกชายกลับไม่มองกระดานเลย แล้วก็กินทหารราบตัวเล็กๆเข้าไปโดยไม่ลังเล เกมการแข่งขันดำเนินต่อไปจนถึงเย็น พ่อไม่ลุกจากเก้าอี้เลยแม้แต่น้อย แต่ลูกชายเริ่มอาบน้ำแล้ว ช่วยขยับม้าไปข้างหน้ากษัตริย์ของฉันหน่อย ได้ครับ ควีนของเขาจะเสียแล้ว เหรอครับ ช่วยฉันเดินหมากหน่อยสิ เดินแล้ว งั้นตอนนี้เราออกไปเล่นข้างนอกกันได้แล้วใช่ไหม แต่เรายังไม่จบเกมเลยนี่นา โจซี จบแล้ว นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของโจซีที่เล่นหมากรุก ไม่ต้องสงสัยเลย เขามีพรสวรรค์ด้านหมากรุกอย่างน่าทึ่ง นี่ทำให้คุณพ่อเฟรอสค่อนข้างประหลาดใจ เพื่อไม่ให้พรสวรรค์อันหาได้ยากของลูกชายต้องสูญเปล่า เขาจึงตัดสินใจทันทีที่จะหาอาจารย์ที่ดีให้กับลูกชาย ด้วยความเคารพและตั้งใจแน่วแน่ เขาพาจอซี่ไปที่ห้องทำงานของอาจารย์บรูซและขอร้องให้รับลูกชายของเขาเป็นศิษย์ เพื่อนร่วมงานที่เขียนคอลัมน์เกี่ยวกับหมากล้อมบอกผมว่า สามารถหาบรูซแพนเดอร์ฟินีได้ที่นี่ ดิฉันอยากหาครูสอนลูกชายค่ะ ฉันไม่รับสอนแล้วค่ะ เพื่อนร่วมงานของฉันบอกว่าคุณยังสอนอยู่ งั้นเขาคงเข้าใจผิด หลังจากถูกปฏิเสธเขาเตรียมตัวจะพาลูกชายไป แต่เมื่อเขาเดินไปถึงข้างๆ โจซี เขาก็ตกตะลึงเมื่อพบว่าลูกชายกำลังต่อสู้กับศิษย์เอกของบรูซได้อย่างสูสี ใบหน้าของเขาดูไร้เดียงสา แต่การวางหมากกลับรวดเร็วราวสายฟ้าแลบ แฝงไปด้วยความเด็ดเดี่ยว และความสุขุมที่ไม่สมกับวัย ส่วนอีกฝ่ายนั้นคิ้วขมวดแน่นหน้าตาไม่ดีนัก เห็นได้ชัดว่ากำลังดิ้นรนอย่างหนัก แต่ไม่นานเสียงวางหมากก็เงียบลงฉับพลัน คู่ต่อสู้หน้าตาตกตะลึง เด็กชายตัวเล็กๆอายุเพียงเจ็ดขวบคนนี้ จนเขาต้องจนตรอก สุดท้ายเขาจึงได้แต่ทำอย่างช่วยไม่ได้ ล้มกษัตริย์ของตัวเองแล้วเลือกที่จะยอมแพ้ บางทีเพื่อปลอบใจคู่ต่อสู้ที่แพ้ ก่อนจากไปโจซีก็ใจกว้าง มอบขนมของตัวเองให้เขา ขอบคุณ แต่ทั้งหมดนี้ทั้งหมดถูกบรูซที่ยืนอยู่ไกลๆเห็นอยู่ เขาเริ่มสงสัยเด็กชายตัวเล็กๆคนนั้น จึงแอบตามพวกเขามาที่สวนสาธารณะ ที่นี่คือสวรรค์ของจอซี่ สิ่งที่เขาชอบทำที่สุดก็คือการเล่นหมากรุกกับคนที่รักหมากรุกที่นี่ ในนั้นมีวิสซึ่งเป็นทั้งอาจารย์และเพื่อนที่ดีของเขา เขาสอนจอซี่เล่นหมากรุกแบบเร็วสาม นาที บอกเขาว่าจะคว้าโอกาสทองในยามที่สถานการณ์ยุ่งเหยิงได้อย่างไร และที่สำคัญที่สุดก็คือ โจซีได้เรียนรู้จากเขาว่า ความสนุกสนานของการเล่นหมากรุกนั้น อยู่ที่การได้เล่นอย่างแท้จริง ดังนั้นการแข่งขันของพวกเขามักเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และดึงดูดผู้คนมากมายให้มาดู และในกลุ่มคนวันนี้ บรูซก็อยู่ที่นั่นด้วย เขาแอบดูอยู่ข้างๆ ดูเหมือนจะต้องการพิสูจน์ข้อสันนิษฐานในใจ แล้วก็เช้าวันถัดมา บรูซก็เข้าไปหาเฟร็ดเอง ชวนเขาไปที่สนามแข่งขันหมากรุกทัวร์นาเมนต์ ที่นี่แตกต่างจากบรรยากาศสบายๆ ในสวนสาธารณะอย่างสิ้นเชิง นักหมากรุกนั่งอยู่หน้ากระดานหมากรุกแต่ละคนหน้าเครียดขรึม บางคนเคยเป็นแชมป์ประเทศ บางคนเป็นนักหมากรุกมืออาชีพระดับโลก พวกเขาเหล่านี้ใช้ชีวิตทั้งชีวิตไล่ตามความฝันที่ดูเหมือนจะไกลเกินเอื้อม เพื่อจะเป็นบ๊อบบี้ฟิชเชอร์คนต่อไป แชมป์โลกในตำนาน แต่ความจริงที่โหดร้ายก็คือ คนส่วนใหญ่ทุ่มเทอย่างสุดกำลัง สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นเพียงแค่ ฉันเป็นนักโทษที่ติดอยู่ในกรอบจำกัดของกระดานหมากรุก ไม่เพียงแต่หลงทางอยู่ในหนองน้ำแห่งชัยชนะ และความพ่ายแพ้ แม้กระทั่งจะไม่มีวันได้สัมผัส เกียรติยศและขอบเขตอันสูงสุดนั้น แต่บรูซกลับเห็นความหวังในตัวโจซี เขาจึงตัดสินใจที่จะฝ่าฝืนกฎและรับโจซีเป็นศิษย์บ๊อบบี้ฟิชเชอร์เหนือกว่าทุกคน ค้นพบแก่นแท้ของหมากรุก นั่นคือศิลปะ ฉันพยายามเลียนแบบเขามาตลอดชีวิต พวกนั้นก็เช่นกัน แต่เรายังห่างไกลมาก ทายาทของเขาไม่ได้มาคืนนี้ ไม่มาที่นี่ เขากำลังนอนหลับอยู่ในบ้านของคุณในห้องของเขาเอง อย่างไรก็ตามบทเรียนแรกของบลูก็เลยให้โจซีได้เจอกับบททดสอบที่หนักหน่วงทีเดียว เขาจัดวางกระดานหมากรุกให้เป็นตาตายที่ซับซ้อนมาก แล้วบอกโจซีว่าแค่สี่กระบวนท่าก็สามารถเช็คเมทได้แล้ว ต่อจากนั้นก็ปัดมือออกไปอย่างแรง แล้วก็กวาดหมากรุกทั้งหมดลงพื้น เขาต้องการฝึกฝนความจำของโจซีและความสามารถในการวางแผนล่วงหน้าในเกม ถึงแม้ว่าโจซีจะไม่เคยเล่นหมากตาบอดมาก่อนก็ตาม แต่หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก็มีวิธีชนะในใจแล้ว ย้ายม้าไปที่ สี่ แปด ถูกต้องแล้ว ทำให้บรูซดีใจมาก แล้วหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาจากกระเป๋า บอกโจซีอย่างจริงจังว่า ใบประกาศนียบัตรนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศสูงสุดของหมากรุกสากล แต่จะได้มันมาต้องสะสมคะแนนให้เพียงพอ เห็นดวงตาโตๆของโจซีแล้ว ไฟแห่งความปรารถนาในใจก็ลุกโชนขึ้นมาทันที เขาหยิบสมุดบันทึกบนโต๊ะขึ้นมาอย่างพอใจ แล้วจดคำว่าบวกสิบคะแนน ไว้ข้างชื่อโจซีอย่างตั้งใจ สุดท้ายก็เก็บใบประกาศนียบัตรที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ดึงดูดใบนั้น ลงไปในกระเป๋าอย่างระมัดระวังภายใต้สายตาที่ตั้งตารอของโจซี นั่นคือจุดเริ่มต้น กระดาษแผ่นนี้ที่อยู่ตรงหน้าเสมอ ดูเหมือนจะเอื้อมถึงได้ง่าย ๆ ได้ผูกมัด หัวใจของจอซีที่ปรารถนาจะพิสูจน์ตัวเองไว้อย่างแน่นหนา หลังจากนั้นไม่เพียงแต่บรูซจะสอนจอซีเล่นหมากรุกเท่านั้น แต่เขายังจะไปร่วมเชียร์การแข่งขันเบสบอลของจอซีเหมือนคนในครอบครัวอีกด้วย แต่พอค่อยๆ ปรับตัวเข้ากับชีวิตของเขาได้ บรูซก็พบปัญหาใหญ่เข้า เลยบอกความกังวลนี้กับพ่อแม่ สิ่งที่ผมสอนในห้องเรียน กับสิ่งที่เขาเรียนรู้ในสวนสาธารณะมันคนละเรื่องกันเลย พวกนั้นรู้แต่เรื่องยุทธวิธีไม่รู้เรื่องกลยุทธ์ พวกเขาใช้การเดินหมากที่คาดไม่ถึง เพื่อทำให้คู่ต่อสู้สับสน หรือเปลี่ยนแผนการ ใช้เทคนิคแบบนี้เล่นหมากรุกเร็วสองนาที หาเงินค่าใช้จ่ายประจำวันอาจได้ผล แต่ในการแข่งขันอย่างเป็นทางการโจซีจะเสียเปรียบ พวกคุณจะบอกให้เขาไปเล่นหมากรุกที่สวนสาธารณะน้อยลงได้ไหม พ่อฟังแล้วก็ยินดีกลง แต่แม่กลับปฏิเสธทันที เธอไม่อยากทำลายความสุขของลูกชาย ไม่ให้เขาไปเล่นหมากรุกที่สวนสาธารณะจะเป็นการฆ่าเขาเลยล่ะ บางทีแม่ก็เป็นแบบนี้เสมอ ความรักของพวกเธออ่อนโยนเหมือนแผ่นดิน ดูเหมือนจะเงียบเชียบ แต่กลับคอยประคองอยู่เสมอในยามที่ไม่ทันได้ตั้งตัว คอยประคับประคองชีวิตของลูก ความสุขที่เบาบางและเปราะบางที่สุด ไม่นานหลังจากนั้น ก็มาถึงการแข่งขันหมากรุกอย่างเป็นทางการครั้งแรกของโจซี บรรยากาศในสนามแข่งขันเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่เงียบเชียบ ส่วนพ่อแม่ที่อยู่ด้านหลังเด็กๆดูจะกังวลมากกว่าเด็กๆเสียอีก บางคนถึงกับลงไม้ลงมือกันกลางสนามแข่ง สาเหตุเพียงเพราะคนหนึ่งเกาหู อีกคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นการส่งสัญญาณลับ สุดท้ายพ่อแม่ทุกคนเลยโดนเชิญออกจากสนาม บรรดาผู้ปกครองที่หวังให้ลูกประสบความสำเร็จถูกขังรวมกัน บรรยากาศเลยเปลี่ยนไปทันที มีคนเดินไปมาอย่างกระวนกระวาย มีคนสั่นเทาและอธิษฐานต่อพระเจ้า แม้แต่เฟรอสที่มักจะไม่ใส่ใจอะไรก็ยังรู้สึกได้ถึงบรรยากาศตึงเครียด จ้องมองอันดับบนผนังไม่วางตา พร้อมกับการแข่งขันที่ดุเดือด ผ่านไปหลายชั่วโมง โจซีฝ่าฟันเข้ารอบชิงชนะเลิศกับผู้เข้าแข่งขันอีกคนหนึ่ง และในขณะนั้นเองผู้ปกครองของคู่แข่งก็เข้ามาใกล้ รอบชิงชนะเลิศลูกชายฉันกับคู่แข่งเล่นกันอย่างสูสี แต่ทางด้านนี้การต่อสู้ของเฟร็ดกับผู้ปกครองของคู่แข่งกลับน่าตื่นเต้นกว่า โจซีมีปัญหาอีกแล้ว เขาถูกกินทหารอีกตัวแล้ว ไม่ต้องห่วงลูกชายคุณจะพ้นจากสถานการณ์ลำบากได้ ไม่ใช่เขาถูกกินตัวมากเกินไปจะแพ้แน่ แต่ทันทีที่พูดจบ เด็กที่ส่งสารกลับมาอีกครั้ง ปีติเพิ่งเสียรถไป ลูกชายของคุณอาจจะวางแผนเสียรถโดยเจตนา เขาน่าจะยังได้เปรียบอยู่ สุดท้ายหลังจากการต่อสู้ครึ่งชั่วโมง ผู้ชนะก็ปรากฏชัดแล้ว การแข่งขันจบลงแล้ว ใครชนะ ระหว่างทางกลับบ้าน เฟร็ดน่าเครียด แต่หลังจากลูกชายหลับไปแล้ว เขาก็เล่นกับถ้วยแชมป์และยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ต่อมาเขาจับมือลูกชาย เดินไปตามสนามแข่งขันต่างๆ ถ้วยรางวัลมากมายที่ส่องประกาย ไม่เพียงแต่ส่องแสงบนเวทีรับรางวัล แต่ยังสร้างเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตครึ่งชีวิตของพ่อคนนี้ด้วย ค่อยๆเขาชินกับแสงไฟสปอตไลท์ และเริ่มลิ้มรสความสุขเล็กๆน้อยๆท่ามกลางสายตาอิจฉาริษยาของผู้ปกครองคนอื่นๆ ความสุขเล็กๆน้อยๆ นั้นมาจากถ้วยรางวัลของลูกชายที่เขารักและหวงแหนยิ่งนัก ดูเหมือนว่าถ้วยรางวัลเหล่านั้นก็เปล่งประกายด้วยแสงสว่างที่เป็นของเขาเอง ทว่าในวันประชุมผู้ปกครองธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง คำพูดของครูก็ราวกับน้ำเย็นที่ตกลงมาอย่างไม่ทันตั้งตัว ฉันเชื่อว่าโจซีเก่งหมากรุกมากเลยนะ แต่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ คำว่าของเล่นนี่แหละ ขอโทษนะหมากรุกของเล่นนี่แหละ ฉันรู้ว่าเขาเก่งมาก แต่ตรงนี้มันทำให้ฉันกังวล ยกตัวอย่างเช่น ลองเล่นอย่างอื่นดูสิอย่างเช่น ไพ่ป๊อก อย่างเช่นเกมหมูสามตัวอะไรแบบนั้น หมูสามตัว ยกตัวอย่างนัด หมูสามตัว ถึงแม้ว่าครูจะพูดอย่างอ้อมค้อม แต่เฟรอสรู้สึกว่าครูเปรียบหมากรุกเป็นเหมือนไพ่ป๊อกเป็นการดูหมิ่นอย่างที่สุด เขาที่ปกติอ่อนโยนสุภาพกลับโมโหอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ขอโทษค่ะ แต่คำเปรียบเทียบของคุณไม่เหมาะสมเลย ถ้าคุณจะยกตัวอย่างจริงๆ อย่างน้อยก็ควรจะสมเหตุสมผล เช่นคณิตศาสตร์ดนตรีหรือศิลปะ ไม่งั้นคุณก็กำลังดูถูกเขาอยู่ ดูถูกหมากรุกดูถูกฉัน ฉันไม่มีความหมายอย่างนั้น แต่คุณก็เป็นอยู่นั่นแหละ แม้แต่ตอนนี้ที่คุณมองฉันก็ยัง คุณวิทย์กินข้าฉันคิดว่าบางที คุณรู้ไหมคะว่าลูกชายฉันเก่งแค่ไหน ฉันจะบอกคุณ เขาเหนือกว่า ความสำเร็จทั้งหมดที่ฉันทำมาจนถึงวัยนี้ เขาเหนือกว่าคุณไปทุกด้าน ลูกชายฉันมีความสามารถพิเศษ เย็นวันนั้นกลับถึงบ้าน เฟร็ดบอกกับโจซีว่าได้หาโรงเรียนใหม่ให้เขาแล้ว ที่นั่นสภาพแวดล้อมดีกว่าครูก็เก่งกว่า และยังมีการเรียนหมากรุกอย่างมืออาชีพด้วย แต่โจซีไม่พอใจ เพราะอย่างนั้นแล้ว ฉันเองก็ต้องจากเพื่อนๆที่โรงเรียนทุกคนไป แต่เพื่อไม่ให้พ่อผิดหวัง สุดท้ายเขาก็ตอบตกลงที่จะย้ายโรงเรียน ทว่าเล่นตลกของโชคชะตาก็มักจะมาอย่างไม่ทันตั้งตัว ในวันรุ่งขึ้น โจซีอยู่ที่สวนสาธารณะ ได้พบกับเด็กหนุ่มอัจฉริยะอีกคนหนึ่ง โจนาธาน เด็กหนุ่มวัยเดียวกันคนนี้ฝีมือการเล่นหมากรุกเฉียบคมราวกับมีด การเดินหมากของเขาเหมือนไร้ขอบเขต โจซีไม่เข้าใจแผนการของเขาเลย และที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ เขาไม่เพียงแต่ชนะอย่างง่ายดาย แต่เขายังมีออร่าที่ทรงพลังเหนือกว่าเด็กวัยเดียวกัน เพียงแค่ไม่กี่คำพูดที่ดูเบาๆ ก็ทำให้คู่ต่อสู้รู้สึกอับอายจนแทบไม่มีที่ยืน ไม่ให้ขนมก็จะสน นี่เป็นครั้งแรกที่เซียวซีเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งว่า พรสวรรค์นั้นไม่ใช่รัศมีที่เป็นของเขาเพียงคนเดียว ค่ำคืนนั้นเด็กหนุ่มคนนี้ก็มาถึงชมรมหมากรุกของบลู โดยมีชายคนหนึ่งนำทาง ปรากฏว่าชายคนนั้นเป็นศัตรูตัวฉกาจของบลู และโจนาธานก็เป็นศิษย์เอกของเขา เขาบอกกับดูว่าการแข่งขันสะสมคะแนนระหว่างประเทศครั้งต่อไป นักเรียนของตัวเองอย่างโจนาธานก็จะเข้าร่วมด้วย การประท้วงครั้งนี้ทำให้ใจของโจซีเปลี่ยนไปบ้าง เย็นวันนั้นเมื่อกลับถึงบ้าน โจซีก็ถามพ่อของเขาอย่างกระทันหันว่า ถ้าผมแพ้จะเกิดอะไรขึ้น แต่พ่อของเขาก็บอกว่า เจ้าจะไม่แพ้หรอกโจซี ถ้าเกิดผมแพ้ล่ะครับ ฉันกลัวว่าฉันจะแพ้ โจซี พวกเขากลัวคุณ พวกเขากลัวคุณจะตายไปเลย จริงๆ แล้วโจซีไม่ได้กลัวการแพ้หมากรุก เขาแค่กลัวว่าถ้าแพ้พ่อจะผิดหวัง นั่นมันน่ากลัวกว่าการแพ้เสียอีก แล้วการแข่งขันก็มาถึงตามกำหนด ในฐานะพ่อของนักกีฬาอันดับหนึ่งของคะแนนสะสมปัจจุบัน เฟร็ดรับการสัมภาษณ์จากสถานีโทรทัศน์ด้วยความภาคภูมิใจ แต่ใครจะไปคิดว่าเพียงไม่กี่นาทีต่อมา โจซีก็เดินออกมาจากสนามแข่ง ใบหน้าของพ่อเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ ลูกชายของเขาแพ้แบบพลิกล็อกตั้งแต่รอบแรก แพ้ให้กับนักกีฬาที่อยู่อันดับหลังอย่างไม่น่าเชื่อ ท่ามกลางสายฝนที่ตกหนัก พ่อที่เคยชินกับชัยชนะและเกียรติยศยอมรับไม่ได้จริงๆ ท่านถามโจซีซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าทำไมถึงแพ้เร็วขนาดนี้ เป็นไปได้ยังไงกันแพ้แค่เจ็ดตาเอง บางทีผมอาจจะไม่ใช่คนที่จะทำอย่างนี้ได้ คุณรู้ว่าไม่ใช่แบบนั้น คุณรู้ดีว่าแพ้การแข่งขันได้อย่างไร ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้บอกฉันทีว่าทำไม คิดให้ดีๆ นะ ฉันไม่เร่งคุณหรอก พริบตาเดียวก็แพ้ไปแล้ว งั้นตอนนี้ก็ไปไตร่ตรองให้ดีๆ ซะ ตกหลุมพรางเขาหรือเปล่า หรือว่าควีนของคุณออกหมากเร็วเกินไป บรูซเตือนคุณอยู่เรื่อยๆไม่ใช่เหรอ บางทีฝ่ายตรงข้ามอาจจะเก่งกว่าฉันก็ได้ อย่าเอาคนเลวๆนั่นไปเปรียบเทียบกับคุณ เขาไม่คู่ควร ทำไมคุณถึงห่างไกลจากฉันขนาดนี้ ประโยคของลูกชายเหมือนหนามที่แทงเข้าไปในใจเขา พ่อที่เคยไม่ใส่ใจกับการแพ้ชนะ ตอนนี้ก็ถูกชัยชนะและความพ่ายแพ้ควบคุมอารมณ์อยู่ เกียรติยศที่ลูกชายนำมาให้ทำให้เขาค่อยๆหลงทางจากจุดเริ่มต้นของหัวใจตัวเอง แต่เงาแห่งความพ่ายแพ้ก็มิได้สลายไปพร้อมกับสายฝน ทัศนคติของบรูซก็เปลี่ยนไปอย่างมาก เขาไม่ชื่นชมความดีของโจซี่อีกต่อไปแล้ว กลับมองว่าเป็นจุดอ่อนที่สุดของเขา และสิ่งที่ทำให้โจซี่อึดอัดใจยิ่งกว่านั้นก็คือ บรูซแม้แต่ความสุขเพียงเล็กน้อยของเขาก็พรากไป เขาห้ามไม่ให้โจซี่ไปเล่นหมากรุกกับนักหมากรุกมือสมัครเล่นที่สวนสาธารณะอีก ต้องฝึกฝนอย่างจริงจังในสโมสรหมากรุกเท่านั้น ถึงอย่างนั้นก็ตาม แต่บรูซก็ยังคงเข้มงวดขึ้นเรื่อยๆ เขาจะตำหนิโจซี่เพราะความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ และหักคะแนนเขาในสมุดบันทึกเล็กๆ โจซี่เริ่มเก็บตัวเงียบขึ้น และรอยยิ้มก็หายไปจากใบหน้า ทุกครั้งที่กลับบ้านหลังเลิกเรียนผ่านสวนสาธารณะที่คุ้นเคย เขาจะชะลอฝีเท้าโดยไม่รู้ตัว เมื่อมองเข้าไปข้างในอย่างเงียบๆ และความเงียบเหงาเหล่านั้นก็ถูกแม่ที่เอาใจใส่สังเกตเห็น วันเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าจะเริ่มไม่สนใจหมากรุกแล้ว เมื่อเผชิญกับเกมที่วางไว้ เขาไม่ได้สนใจว่าจะแก้เกมได้อย่างไร แต่สนใจว่าจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นเท่าไหร่หลังจากแก้เกมได้ สโกรธเล็กน้อย เอาใบประกาศนียบัตรพวกนั้นมาวางบนโต๊ะทีละใบ มันไม่มีความหมายอะไรเลยแค่กระดาษแผ่นหนึ่ง ที่เครื่องพิมพ์พิมพ์ออกมา อยากได้อีกใบไหมคะ หรือจะเอาสิบใบ หรือจะเอายี่สิบใบ ที่แท้ใบประกาศนียบัตรหมากรุกล้วนเป็นคำโกหกที่บรูซใช้กระตุ้นเขา เซียวซีอึ้งไป เกียรติยศที่เคยไล่ตามกลายเป็นแค่ขนมหวานลวง ตบหน้าเขา แม่เห็นเหตุการณ์นี้แล้วก็โกรธทันที ไปให้พ้นจากบ้านฉัน โลกใช้คำโกหกตบหน้าเด็กน้อย และแม่ก็ใช้ร่างกายเป็นกำแพงกั้นลมหนาว แต่ตอนเย็นพ่อรู้เรื่องแล้ว แต่กลับทะเลาะกับภรรยาอย่างรุนแรง เขาคิดว่าบรูซไม่ได้ทำผิด ลูกชายอ่อนแอเกินไป จำเป็นต้องผ่านความผิดหวังและความล้มเหลวเพื่อเติบโต เด็กที่เล่นเบสบอลมีกี่คนที่ทุกครั้งที่ลงสนาม กลับกังวลว่าจะสูญเสียความรักจากพ่อ ทุกคน เขารู้ว่าคุณไม่เห็นด้วยกับเขา เขารู้ว่าคุณคิดว่าเขาอ่อนแอ แต่เขาไม่ได้อ่อนแอ เขาใจดี เสียงทะเลาะกันของพ่อแม่เหมือนมีดแทงหูของจอร์ชี่ เขาหลับตาไม่ลงทั้งคืน จนกระทั่งเช้าวันใหม่ เขาตื่นแต่เช้า และเริ่มศึกษาการเล่นหมากรุก แม้แต่ห้องที่รกก็ถูกจัดให้เรียบร้อย นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เฟร็ดหวังไว้เสมอ แต่ตอนนี้เขากลับมีความสุขไม่ได้เลย เขาบอกโจซีอย่างระมัดระวังว่า เธอไม่ต้องเล่นหมากรุกก็ได้นะ ฉันจะไม่บังคับเธอทำในสิ่งที่เธอไม่ชอบอีกแล้ว แต่โจซีกลับพูดอย่างเข้าใจเหตุผลว่า แต่ฉันอยากชนะ ฉันอยากชนะด้วยตัวเอง แต่ใบหน้าของพ่อกลับไม่มีแม้รอยยิ้มแห่งความสุข เพราะเขาเห็นได้ชัดเจนว่า ขณะที่ลูกชายพูดประโยคนั้น เบื้องลึกในดวงตาของลูกชายมีเพียงความเหนื่อยล้าและความว่างเปล่าอย่างหนักอึ้ง หาความกระปรี้กระเปร่าและความสุขที่เคยมีมาไม่พบอีกแล้ว นาทีนั้นเองที่เฟร็ดได้รู้แจ้ง เขาพาโจซีกลับไปยังสถานที่ที่ความฝันเริ่มต้น สวนสาธารณะที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุข เขาไม่บังคับให้ลูกชายฝึกฝนอีกต่อไปแล้ว แต่ควบคุมเวลาการเล่นหมากรุกของลูกชายอย่างเข้มงวด ส่วนใหญ่แล้วเขายังพาโจซีไปเล่นเบสบอลกีฬาที่เขาเคยชื่นชอบที่สุดด้วย ค่อยๆโจซีก็กลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเดิม แต่บรูซกลับรู้สึกไม่พอใจ เขาไปหาเฟร็ด บอกเขาว่าการแข่งขันใกล้เข้ามาแล้ว ไม่ควรพาโจซีไปเล่นหมากรุกที่สวนสาธารณะอีกต่อไปแล้ว นักกีฬาคนอื่นๆกำลังพยายามศึกษาแผนการเล่นอย่างหนัก ในสภาพแบบนี้โจซีต้องแพ้แน่นอน แต่เฟรอสไม่สนใจเรื่องแพ้ชนะมานานแล้ว ขอแค่ลูกมีความสุข นั่นคือเกียรติยศสูงสุดของเขาแล้ว ไม่นานหลังจากนั้น การแข่งขันหมากรุกระดับประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ก็ได้เริ่มขึ้นตามกำหนด ที่นี่รวมเอาสุดยอดนักหมากรุกเยาวชนจากทั่วประเทศไว้ด้วยกัน แชมป์เก่าโจนาธานมาถึงอย่างช้าๆท่ามกลางสายตาของทุกคน เขาไปนั่งที่ที่นั่งของผู้ท้าชิงแชมป์สูงสุด มองสำรวจทั่วทั้งห้องด้วยสายตาเย็นชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สายตาของเขาหยุดอยู่ที่โจซี การแข่งขันในวันแรกสิ้นสุดลง โจซีด้วยพลังที่ไม่มีอะไรหยุดได้ ก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง และคว้าสิทธิ์ในการท้าชิงบัลลังก์แชมป์ ค่ำคืนก่อนการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ บรูซมาที่ห้องของโจซี โดยไม่ตั้งใจ เขาจะมอบของขวัญพิเศษให้โจซี ซึ่งเขียนไว้ว่าด้วยเอกสารฉบับนี้ขอรับรองว่า โจซีวิกกินจนถึงปัจจุบัน ในสายตาของอาจารย์ของเขา ได้บรรลุระดับปรมาจารย์แล้ว โจซีรับใบประกาศนียบัตรอย่างช้าๆ มันไม่ใช่แค่กระดาษบางๆ ที่สามารถถ่ายเอกสารได้ไม่จำกัดอีกต่อไป แต่เป็นการยอมรับอย่างจริงใจ และการสนับสนุนอย่างแน่วแน่จากคุณครู ฉันไม่เคยรู้สึกภาคภูมิใจขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิต ฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นครูของเธอ และในที่สุดบรูซก็เข้าใจ แรงบันดาลใจที่แท้จริงคือการจุดไฟในใจ ไม่ใช่การระเบิดอารมณ์ในสมอง เมื่อโจซีเข้าสู่สนามแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ เขารู้สึกสงบอย่างประหลาด สายตาของโจนาธานที่เคยทำให้เขาเหมือนตกอยู่ในน้ำแข็ง คราวนี้กลับเหมือนสายลมพัดผ่านภูเขา ไม่อาจก่อให้เกิดคลื่นแห่งความหวาดกลัวในใจเขาได้อีกต่อไป หัวใจของเขากลับมาพบจุดยึดเหนี่ยวได้อีกครั้ง แต่หลังจากการแข่งขันเริ่มต้น โจนาธานกลับนิ่งเฉย เพียงแต่ใช้ดวงตาเย็นชาจ้องมองโจซีอย่างไม่กระพริบ พยายามใช้การเสียเวลาเพื่อรบกวนสภาพจิตใจของคู่ต่อสู้ แต่โจซีไม่ได้ตกใจ เพียงแต่รออย่างใจเย็นให้โจนาธานเดินมา แต่เพียงไม่กี่กระบวนท่าต่อมา ควีนของโจซีก็ถูกคู่ต่อสู้กินไป บรูซเริ่มเป็นกังวลเล็กน้อย แต่เพื่อนของโจซีชายผิวดำกลับตื่นเต้นเล็กน้อย โจซีวางแผนเอาไว้แล้ว นี่เป็นกลยุทธ์ที่ผมสอนเขา โจนาธานเสียหมากสำคัญไปตัวหนึ่ง ดูสิ การแข่งขันเริ่มตึงเครียดขึ้น ทั้งคู่เล่นเร็วขึ้นเรื่อยๆ แต่จู่ๆจังหวะก็เปลี่ยนไป ตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก นี่คือเกมที่ยากลำบากแบบคลาสสิก บรูซนั่งอยู่ข้างนอกพึมพำแผนการเดินหมากอยู่คนเดียว ภาวนาให้โจซีเดินหมากถูกต้อง โจซีจ้องมองกระดานหมาก ดูเหมือนว่าไม่ว่าจะเดินยังไง ผลก็จะแพ้เหมือนกัน แต่ทันใดนั้น เขานึกถึงวิธีที่อาจารย์สอนขึ้นมาได้ แล้วก็เอนตัวลงนอนกับโต๊ะอย่างเงียบๆ ตอนนี้กระดานหมากรุกในสายตาเขาว่างเปล่า แต่ในสมองมีรูปแบบการเดินหมากนับ ไม่ถ้วนกำลังหมุนเวียนอย่างรวดเร็ว สิบกระบวนท่า ยี่สิบ กระบวนท่า สามสิบ กระบวนท่า เขาคิดถึงผลลัพธ์สุดท้ายแล้ว แต่ที่ไม่คาดคิดก็คือ โจซีไม่ได้เดินหมาก แต่ยื่นมือออกมา นี่คุณหมายความว่ายังไง เขาทำอะไรอยู่เนี่ย เขาเสนอให้เสมอกัน ฉันขอเสนอให้เราเสมอกัน เสมอกัน คุณต้องล้อเล่นแน่ๆ คุณแพ้แล้ว คุณแค่ยังไม่รู้เท่านั้นเอง ฉันแพ้เหรอ คุณลองดูสถานการณ์ปัจจุบันให้ดีๆสิคะ ฉันดูแล้ว เสมอกันเถอะค่ะให้เราได้แชมป์ร่วมกัน ยอมเสมอ ถึงตาคุณแล้ว ต่อจากนี้การเดินหมากของทั้งสองคนรวดเร็วมาก ทุกกระบวนท่าอยู่ในแผนการของโจซี หมากตาย เมื่อโจนาธานล้มคว่ำกษัตริย์ของตัวเอง โจซีชนะเลิศ ทุกคนวิ่งเข้าไปในสนามเพื่อเชียร์โจซี ในขณะนั้นพ่อก็เข้าใจในที่สุดว่าลูกชายของตัวเองไม่เคยอ่อนแอ แต่เขามีคุณค่าอันล้ำค่า นั่นคือความเมตตา เส้นทางสู่การเป็นผู้ชนะไม่ใช่เรื่องราวของอัจฉริยะที่ผงาดขึ้นมา มันเผยให้เห็นว่าพ่อแม่และผู้ให้การศึกษาควรทำอย่างไรให้มากกว่านี้ คุณพ่อเฟรดจากผู้ให้การสนับสนุนอย่างตื่นเต้นในตอนแรก จนกลายเป็นคุณพ่อดาราที่หลงใหลในแสงสว่างแห่งเกียรติยศ และสุดท้ายก็เป็นผู้ที่ตระหนักได้อย่างเจ็บปวด หลังจากคืนฝนตกหนัก เส้นทางที่เขาเดินมาอย่างผิดพลาด เป็นภาพสะท้อนของพ่อแม่ผู้หวังให้ลูกประสบความสำเร็จมากมาย สิ่งที่ลูกต้องการมากที่สุด ไม่ใช่การยืนอยู่บนเวทีรับรางวัลที่สูงที่สุด พวกเขาแค่อยากเห็นฉันยิ้มอย่างจริงใจ เวลาที่ฉันชนะและดีใจกับเขาจริงๆ และเวลาที่ฉันแพ้ ได้ยินคำว่าไม่เป็นไรกลับบ้านกันเถอะ พวกเขาแค่อยากจะแน่ใจ ไม่ว่าฉันจะเป็นอัจฉริยะหรือคนธรรมดา ประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว ฉันจะเป็นเด็กที่พวกเขารักที่สุดเสมอ เพราะถึงแม้จะมีพรสวรรค์ที่โดดเด่นเพียงใด ก็ยังต้องการความรักความเข้าใจและการอบอุ้มอย่างอ่อนโยน ความสำเร็จที่แท้จริงของชีวิต ไม่ได้อยู่ที่การเอาชนะคู่แข่งมากมายเพียงใด แต่คือการที่สามารถรักษา ความสงบและความดีงามในใจท่ามกลางความวุ่นวาย และสามารถที่จะเพลิดเพลินกับความสุขในระหว่างการเดินทางไปสู่เป้าหมาย นี่ต่างหากคือชัยชนะอันล้ำค่าและประทับใจที่สุดในเกมชีวิตอันยาวนาน